สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้มายายน้อยพากินตำอีกแล้วจ้ะซั่วข้าวปุ้นพี่น้องตำข้าวปุ้นทะเลกุ้งหมึกนี่ละจ้ะ กุ้งหมึกสตอแล้วก็ผักนี่ละจ้ะพี่น้องจ้ะมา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 กินนำกันจ้า มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้ะมื้อวานข่อยบ่ได้มายายน้อยบ่ได้มาเนาะมื้อนี้ยายน้อยเฮ็ดหลายพี่น้องละ หมึกจ้า แล้วก็กุ้งดิบ กุ้งสุกพี่น้องผักบุ้งลวก ก็ผักนี่ละจ้ะ ข้าวปุ้นอยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเดี๋ยวกุ้งสิกระโดดลงจานละ กระสตอจ้ะเอาพี่น้องขอกินข้ามอันนี้ก่อนนะข้ามนี้สตอเม็ดใหญ่ๆอวบๆพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันมีหนอนอยู่หน่อยได้พาเครื่อง บ้านยายหน่อยบ่ได้มาปวดหัว ไขมันหลายขึ้นเลยหรอก กินแต่ของทะเล บ่กินทะเลก็จะกินหยังพี่น้อง ไม่น่ากิน ยายหน่อยอยากไลฟ์สดนำเพิ่นอยู่ยายหน่อยหั่น อยากอาย <laughs> อ่านภาษาอังกฤษบ่ออกพี่น้อง สิให้ลูกนั่งนำกัน เขามาอ่านให้ พยานเขาไปเฮ็ดให้ มื้อนี้ยายไผพาเพิ่นมาเยี่ยม แต่เพิ่นบ่ยอมเข้ากล้อง มาแม่ จะมาบ่เนี่ย
ยัง
มาสวัสดีพี่น้องบ่เนี่ย ฮะ ยายไผพาเพิ่นมา มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันมื้อเจ้าได้กินแลงกับหยังน้อจ้ะ
กินโลด มาเยี่ยมน้องจ้ะพี่น้อง นี่ไกลกันไม่ค่อยเห็นหน้ากันหรอก
แซ่บพี่น้องแซ่บ ไลฟ์สดอั่นสิก็เขินๆอยู่เฮ็ดหยังก็บ่เป็นนะพี่น้อง
สวัสดีจ้าอยู่ดิ
ผมล้นล้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย ผมขาดผมล้นเต็มเฮือนอยู่ มาจ้า จักยามไหนสิพันน้ำเพิ่นเนาะพี่น้อง 4,000 ชั่วโมงสิไปหาทางไหนล่ะยายน้อย แซ่บแซ่บพี่น้องยายน้อยซื้อปลาแดก นางฟ้ามาใส่มา กุ้งสุกก่อนเอ้ยกุ้งดิบจ้ะ ล้างน้ำมันไว้ไม่ได้เอามาน้ำต่ำ
เอาบ่เอาให้ เอาไปโซ่เพิ่นบ่งามก็ดอก เอาให้เพิ่นเบิ่งได้เพิ่นสิเอาซ่อนเนาะ
หยัง
หน่อไม้ก็เห็นอยู่
มาจะมาวัดดีเพิ่นน้ำจะข้าวนะ มันจะบ่กินน้ำข่อย
บ่ได้อาบน้ำ สวัสดีจ้าพ่อพี่น้อง
ยายไพ่พาเพิ่นจ้ะ
แล้วเบิ่งแนวงามหลายหน่อไม้มันจะแซ่บกระดองในสิบ่เอาเข้า
ทำไมสวดต้มใหม่ๆพี่น้อง
นี่มันจะหวานให้
หวานหวานจ้ะ
ชิมกันดู
มันก็จะให้เจ้าให้พ่อเดชกินกับแก้วเหรอเอาบ่
เอาเลย
หวานจ่วยๆอยู่จ้ะ
แซ่บแซ่บ ไปซิมปลาหมึกจะเบิ่งอันอยู่หลังกล่องที่เจ้าเหลือไว้แซ่บที่เจ้าลวกนิ่มนี่ดอก ให้เรื่องงกนะ
กุ้งสุกจ้ะ แซ่บแซ่บ วันปวดหัวแห้งแห้งพี่น้องเลยบ่ได้มา มาหอดห้อง บีบตรงนี้มันจะบีบเข้าบีบเข้า บีบกระมับนะ นี่นั่งนวดเอาอยู่
แม่น
ป่านนั้นยังบอกให้ลูกว่า ไปหาซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวอาปลาให้แม่หน่อย จะกินก๋วยเตี๋ยวออกเมื่อวานเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาปิดจ้ะ หน่อยเลยบ่ได้มาหาพี่หาน้องเรื่อง แซ่บพี่น้องแซ่บ กุ้งเน้นๆหมึกเน้นๆเลยจ้ะสตอกับมัน มื้ออื่นเป็นวันดีสิเนาะพี่น้องเนาะ วันอยู่แต่ยายหน่อยไม่ได้อยู่ดอกจ้ะ ยายหน่อยเป็นนายลอยนาลิบ นายลอยนาลิบไปสองเด้งมื้ออื่น ต่อมันพี่น้อง สามฟัก25 บาท อ้าง พัดลมเข้ากล้องยายน้อยบ่พี่น้อง <coughs> ร้อนไหมจ๊ะ มาเปิดพัดลม กินกุ้งกินหมึกแซ่บๆนำกันพี่น้อง จับถาดไว้นำจ้ะมันเดียง มีโตอยู่แล้วบัดนี้เนี่ยเนาะ กะละมังมาห้องถาดมันสูงจ้ะ มัน เผ็ดแล้วพี่น้อง ยังกินตำบักหุ่งกินน้ำใหม่ ใส่กันยังเผ็ดจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เฮาตำเองนี่มันแซ่บเด้เนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งน้อยๆ ก็ซื้อปลาร้าเนี่ย ขวดอย่างแพงมาใส่ละจ้ะ ผมก็ซื้อมาขวดเดียวนี่แหละ นางฟ้า ยายน้อยสิลองไลฟ์สดจักมื้ออยู่ หาโอกาสดีๆ ก่อน แต่ว่าคันชื่อผู้ใดภาษาอังกฤษยายน้อยอ่านบ่ออกเด้อจ้า บ่ได้เรียนเนาะ ตามกระเยิ่มตามภาษาผู้เฒ่าล่ะจ้ะ เอายายน้อยก็อิ่มแท้เนาะบัด
อิ่มแต่เช้าจ้ะพี่น้อง บ้ากินหมดเนาะ เอาไว้เล็บนี่เด้อพี่น้อง
ไอพี่น้องอิ่ม <laughs> สมัครพริก <laughs> โอ้ย เผ็ดหลายจ้า กระดาษทิชชู่หมดห่อหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง เอาไว้ให้ลูกให้หลานเล็มก่อน <laughs> เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายน้อยกะพาพี่พาน้องกินขนมจีนนะจ๊ะ ตำซั่วขนมจีน หมึกกุ้งจ้ะ ผักลวก โอ้ย เผ็ดพี่น้อง เผ็ด สิได้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้ก่อน จากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family นั่นเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ